บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ TM แนะนำผ้ากันเปื้อนเวลาทานอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารและเครื่องดื่มเปื้อนเสื้อผ้า ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้สูงอายุ มีให้เลือก 2 แบบคือ แบบปรับให้มีช่องกระเป๋าด้านหน้า เพื่อรองรับเศษอาหารที่ตกหล่น น้ำหนักเบา กันน้ำซึม ทำความสะอาดง่าย และอีกแบบหนึ่งคือ แบบยาวคลุมเสื้อผ้า มีให้เลือก 3 สี โดยผ้ากันเปื้อนทั้งสองแบบจะช่วยป้องกันมิให้ผู้ป่วย เด็กหรือผู้สูงอายุเปื้อนในขณะนั่งรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นนั่งรถเข็นวีลแชร์ หรือนั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะ ผ้ากันเปื้อนมีความยาวเพียงพอ สามารถพาดวางไปบนโต๊ะอาหารได้ ผ้ากันเปื้อนทั้งสองแบบจะช่วยให้เกิดความสะดวกสบายในการดูแลความสะอาดของเด็ก ผู้ป่วย และผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี โดยผู้ที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 1360 ต่อ 8101 8102 และ 8105 Line @TMCareShop Facebook Page TM Care Shop และ TM Care Shop Live www.tmcareshop.com Lazada Shopee และ TikTok